อธิบายเรื่องอื่นต่อไปก็ประชาสัมพันธ์ เอา ขอเชิญพบกับค่ายสุขภาพดีวิถีธรรม ออนไลน์ ครั้งที่สอง เริ่มพรุ่งนี้แล้วว่างั้นนะนะผู้ที่เขียนมานะเขียนมาให้ประชาสัมพันธ์ นะค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมครั้งที่สอง เริ่มพรุ่งนี้แล้วนะวันที่ห้ากันยายนถึงสองตุลาคมนะยี่สิบแปดวัน นะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นะ ท่านจะได้พบกับ อาจารย์หมอเขียวและจิตอาสาทั้งในและต่างประเทศนะงั้นนะ นี่ในช่วงประมาณนี้แหละนะ เป็นรายการที่เน้นสุขภาพโดยเฉพาะตรงๆเลยก็ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันนะตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนถึงสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ อันนี้ก็จะเน้นเนื้อหาสาระที่จะดูแล ร่างกายให้แข็งแรงนะทั้งจิตใจทั้งร่างกายนั่นแหละเป็นหลัก นะอย่างไรก็ตาม นะ จริงๆแล้วทุกรายการของเราก็เป็นรายการเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งนั้นแหละ นะสุขภาพคือสุขะบวกภาวะ นะสุขะก็คือสภาพ สุขะก็คือความสุขนั่นแหละความผาสุก ภาวะก็คือสภาพนะสภาพที่ผาสุกของชีวิต นะเป็นสภาพที่ผาสุกของชีวิตนั่นแหละเรียกว่า สุขภาพ นะสุขภาวะ หรือสุขภาพ ความผาสุกทางจิตใจความผาสุกทางร่างกายความผาสุกทางเหตุการณ์ต่างๆก็เรียกว่า สุขภาวะหรือสุขภาพทั้งนั้นนะ ก็เรียกว่าสุขภาพ นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีนี้ถ้าเราจะดูแล ร่างกายให้แข็งแรงเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เราจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงโดยที่ใช้ วัตถุกับร่างกายของเราอย่างเดียว โดยที่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติจิตใจ ที่ไร้ทุกข์ที่ดีงามกับสถานการณ์ต่างๆสถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆผัสสะหรือสิ่งต่างๆที่มากระทบในชีวิตเราทั้งอยู่นอกตัวทั้งอยู่ ในตัวของเราในร่างกาย นะไปจนถึงในจิตวิญญาณ มันมีผัสสะมีสิ่งใดมากระทบสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งใดมากระทบ นะการดูแลสุขภาพไม่ดีนั้นเราก็จะต้อง ทำใจไร้ทุกข์ใจดีงามอย่างรู้เพียรรู้พัก จึงจะมีฤทธิ์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกก่อนบวกเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของการดูแลสุขภาพ นี่คือสัจจะที่ถูกต้องถูกตรง ส่วนถ้า ใจเราเป็นทุกข์ กลัวกังวลหวั่นไหว นะ แล้วก็มีพฤติกรรมทางกายทางวาจาที่ไม่ดี นะมัน เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้มันก็เป็นวิบากร้ายแล้ว นะจะเกิดผลเสีย ต่อ สภาพร่างกายของเรานี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นไหมล่ะมันผลเสียก็เยอะ นะ ใจเป็นทุกข์ใจไม่ดีไม่งาม นะใจเบียดเบียน ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ย อันนี้เนี่ยมันก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยแล้วที่เป็นผลเสีย เพราะฉะนั้นด้านวัตถุนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบเนี่ย นะมันก็จะ สู้ไม่ได้ ต่อให้ได้วัตถุที่ดีเลยแต่ใจเนี่ยไม่ดีใจเป็นทุกข์ใจไม่ดี เอาได้วัตถุที่ดี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใจเป็นทุกข์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้ากันอยู่ สามสิบกับสามสิบก็เจ้ากันไปก็เหลืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยที่ก่อโรคก่อภัย เห็นไหมล่ะมันก็ยังก่อโรคก่อภัยอยู่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะ สุดท้ายมันก็พ่ายแพ้ เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องนั้น จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้อง ทำใจไร้ทุกข์ไร้ความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวในทุกเหตุการณ์ นะ แล้วก็ทำจิตใจดีงาม ปฏิบัติกายวาจาที่ดีงามเท่าที่เราจะทำได้ นะได้เท่าไหร่แล้วก็เอาเท่านั้นนะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะ นี่แหละสัจจะมันก็เป็นเช่นนี้แหละนะ ที่จะทำให้สุขภาพแข็งแรง จากนั้นเป็นไงเราก็ทำด้านวัตถุ ให้สมดุลร้อนเย็นกับชีวิตนะ ด้านวัตถุที่สมดุลร้อนเย็นกับชีวิตนี่แหละ นะ มันก็จะได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกายบริหารหรือวิธีใดๆนะ พอทำสองอย่างนี้ร่วมกันก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย ก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุด นะในการดูแลตัวเอง นี่แหละประสิทธิภาพสูงสุดเลยเป็นเช่นนี้ นะ เพราะฉะนั้นรายการของเราในทุกรายการจึง นะเป็นไปเพื่อ นะที่จะฝึกฝน ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม นะในทุกสถานการณ์ เพราะนั่นเป็นประโยชน์ที่สุดต่อเราเองและผู้อื่นในทุกมิติทุกด้าน ทั้ง จิตใจ ทั้งร่างกายทั้งเหตุการณ์ต่างๆน่าจะเป็นสภาพที่ดีที่สุด ที่พระเจ้าได้ตรัสรู้ จากพฤติกรรมใหม่นี้ไม่มีทุกข์ไม่มีเรื่องร้ายใดๆเลย แต่จากพฤติกรรมเก่านั้นมันพลาดทำมาแล้ว มันก็จะมีโรคมีเรื่องร้ายแง่นั้นเชิงนี้ ถึงกระนั้นก็ตามจากพฤติกรรมใหม่นี้นอกจากจะ ไม่มีโรคไม่มีเรื่องร้ายแล้ว ยังเป็นพลังวิบากดี นะใจไร้ทุกข์ใจดีงามใจไร้ทุกข์นี่ก็เป็นเหนี่ยวนำให้คนคนอื่นเป็นตามเป็นวิบากดีซ้อนขึ้นไป นะ ใจดีงามเราก็ไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนเท่าที่เราจะทำได้ นะช่วยเหลือคน หรือว่าสัตว์เท่าที่จะทำได้โดยช่วยเหลือแบบถูกต้องถูกตรงนี่แหละนะ ช่วยเหลือเขาเน้นช่วยคนที่ มีศีลมีธรรมช่วยเหลือคนที่ จะพ้นทุกข์ได้นี่แหละเป็นหลัก ส่วนคนอื่นๆก็อ้าวเราเกื้อกูลอะไรกันได้ตามสมควรก็ทำไป ใจไร้ทุกข์ใจดีงามนั้นก็จะเป็นพลังที่ผลักดันโรคเรื่องร้ายออกไปได้ โรคเรื่องร้ายเดิมที่ได้พลาดทำมาแล้วก็จะถูกผลักดันออกไป นะ โรคเรื่องร้ายจากพฤติกรรมใหม่จากใจที่เป็นทุกข์ใจที่ไม่ดีไม่งาม มีโรคมีเรื่องร้ายอะไรพอเรากำจัด ใจที่มันเป็นทุกข์ ใจที่ไม่ดีไม่งามออกไปได้นี่ เป็นใจไร้ทุกข์ใจดีงามในทันทีเลย นะโรคเรื่องร้ายที่เกิดจากพฤติกรรมใหม่นั้นหายทันทีเลย หายทันทีเลยวินาทีนั้นเลย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าฉับพลันเลย นะโรคใจ หายก่อนเลยแหละ โรคกายกับเรื่องร้าย จริงๆก็หายไปพร้อมกัน ถ้าเหตุเกิดจากพฤติกรรมใหม่ คือเหตุเกิดจากเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นใหม่นั้น อะไรที่เป็นเหตุ อะไรที่เป็นโรคเป็นเรื่องร้ายทุกใจทุกกายเรื่องร้ายจากความยึดมั่นถือมั่นใหม่นั้น ถ้าเรากำจัดความยึดมั่นถือมั่นใหม่นั้นได้ทันทีเปี้ยงเลยนี่นะ ตัวนั้นหายหมดเลยวินาทีนั้นเลยฉับพลันเลย นี่คือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ ตัวที่หายทันทีฉับพลันเลยทั้งทุกใจทุกกายเรื่องร้ายณปัจจุบันนั้นนะเปี้ยงหายทันทีฉับพลันนั่นแหละคือ คือวิบาก ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นใหม่ นี่แหละเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นอันใหม่นั่นแหละ อันปัจจุบันนั้น ที่ส่งผลทันทีในปัจจุบันมันเป็นเหตุ ที่ออกฤทธิ์ส่วนหนึ่งในปัจจุบัน และจะไปออกฤทธิ์อีกในอนาคต พอเรากำจัดตอนนั้นเปี้ยงปุ๊บนี่นี่แหละทุกใจทุกกายเรื่องร้าย จากความยึดมั่นถือมั่นใหม่นั่นจะหายทันทีวินาทีนั้นเลยทันทีเลยพิสูจน์เป็นวิทยาศาสตร์ได้เลย นะเสร็จแล้วก็ยังจะมีพลัง นะที่จะไปผลักดันโรคเรื่องร้ายให้เบาไปได้ด้วย นะโรคกับเรื่องร้ายที่มีอยู่เดิมก็จะถูกผลักดันออกไปเพราะเราไม่ทำชั่วทำแต่ดีไอ้ที่ร้ายที่รับนั้นวิบากร้ายที่รับนั้นก็หมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆแต่ชั่วเราก็ไม่ทำทำแต่ดีเพิ่มขึ้นไป นั่นในเมื่อชั่วไม่ทำทำแต่ดีเพิ่มขึ้นไปมันก็มีแต่ดีเพิ่มเท่านั้นแหละอื่นจากนี้ก็ไม่มีหรอกก็มีแต่ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเท่านั้นเอง ดีก็เพิ่มขึ้นร้ายก็ลดลงเพราะพลังวิบากดีก็ดูดสิ่งดีเข้ามาผลักดันสิ่งร้ายออกไป นี่ก็เป็นสัจจะอย่างเงี้ย นะ จริงถ้าเราทำสมดุลร้อนเย็น นะสมดุล เหตุการณ์ ได้พอเหมาะพอดีก็ยิ่งจะมีฤทธิ์ เสริมกันเข้าไป ให้โรคให้เรื่องร้ายนั้น ทุเลาหรือว่าหายไปได้เร็วได้ดีที่สุดนะ นี่ก็เป็น หลักการที่สำคัญสำคัญเป็นอย่างนี้ นะ เพราะการดูแลสุขภาพหลักใหญ่ๆแล้วการดูแลสุขภาพจึง อาจารย์ย่อลงไปเมื่อเช้าก็ได้พูดไปแล้วนะ เมื่อเช้าก็ได้พูดว่าย่อหลักการดูแลสุขภาพใหญ่ๆเลยเนี่ย นะวิธีการที่เราจะ รักษาโรคให้หายได้เร็วที่สุดเนี่ยจะก็ ย่อมาง่ายๆนะย่อมาง่ายๆอยู่ ไม่กี่ประโยคหรอกนะ สรุปแล้ววิธีรักษาโรคง่ายๆใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก นะสมดุลร้อนเย็น หรือใช้สิ่งที่รู้สึกสบาย แค่นี้แหละ ห้าอย่าง ห้าอย่างเนี้ย ทำแค่นี้ได้หายโรคเลยนะจริงๆพฤติกรรมใหม่ไม่มีโรคเลย เรายังดันโรคเรื่องร้ายเก่าออกไปได้ด้วย นะ ทำแค่นี้ นะย่อๆอยู่แค่นี้ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก นี่เป็นยาเม็ดเลิศ นะสมดุลร้อนเย็นด้านวัตถุนะนี่เป็นยาเม็ด หลักกับเม็ดเสริม นะครับหรือแม้แต่ตัวอื่นๆที่เราต้องไปใช้วิธีไหนๆก็ตาม ใช้เท่าที่รู้สึกสบายจริงๆสมดุลร้อนเย็นนั่นแหละก็คือใช้สิ่งที่รู้สึกสบาย จะใช้อะไรอะไรก็ตามที่รู้สึกสบายนั่นก็มันก็สมดุลร้อนเย็นกับชีวิต ไม่ว่าวิธีการใดก็ตามในโลกอันนี้เป็นสัจจะอย่างนี้ มันมีสมดุลร้อนเย็นที่เราทำเอาเองได้กับสมดุลร้อนเย็นที่ ต้องอาศัยคนอื่นช่วยอาศัยสิ่งอื่น อาศัยคนอื่นช่วยอย่างนี้ก็ว่ากันไป นะสรุปแล้วก็ทำ ใช้ใช้สิ่งที่รู้สึกสบาย นะโอเคนะ นี่โดยย่อของการดูแลสุขภาพก็เป็นอย่างนี้แหละ ทำได้จะมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย นะใจที่ไร้ทุกข์ที่ดีงามอย่างรู้เพียรรู้พัก เราจะไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังนั้นจะกลับมาเป็นของเราหมดเลย นำมาสร้างร่างกายให้แข็งแรงดูดดินน้ำลมไฟ ดูดสารและพลังงานมาสร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลย นะนอกนั้นเราก็ได้สมดุลร้อนเย็นด้านวัตถุไม่ว่าวิธีหลักวิธีเสริม นะ ไม่ว่าวิธีหลักวิธีเสริมใดๆนะมันก็จะ ดูดเข้ามานะพลังชีวิตเราก็จะดูดเอาวิธีหลักวิธีเสริมที่ถูกกันนะ มาเลี้ยงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเกิดเป็นสภาพร่างกายที่แข็งแรงดีที่สุดสลายโรคขับโรคออกไปได้ดีที่สุดในโลกเลย นะ วิธีหลักก็คืออาหาร กายบริหารที่สมดุล นะวิธีเสริมก็ วิธีทุกอย่างในโลกใบนี้ นอกจากวิธีเลิศวิธีหลักก็คือวิธีเสริมทั้งหมด นะถ้าเป็นของแพทย์วิถีธรรมเราก็จะมี นะการรับประทานสมุนไพรปรับสมดุลการสวนล้างการกัวซา ขูดพิษขูดลม การสวนล้างลำไส้ใหญ่ นะการ แช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพร การพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพร นะอันนี้ก็จะเป็น ตัวเสริมส่วนการแพทย์แผนอื่นๆก็มีตามที่แพทย์แผนอื่นๆมีนะ อะไรที่ใช้แล้วสบายเราก็ใช้อันนั้นอะไรที่ใช้แล้วไม่สบายเราก็ไม่ใช้ นะ ถ้าใช้แล้วสบายมันจะหายโรค ถ้าใช้แล้วไม่สบายมันก็ไม่หายโรคนะมันก่อโรค นะนี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้ตัวที่รู้สึกสบาย สบายตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนี่คือสัจจะนะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในคิลานสูตร นะอุปัฏฐากสูตรเป็นเช่นนี้ นะนี่คือจุดที่จะแข็งแรงอายุยืนที่สุดที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้นะแล้วก็เรียนรู้ให้เข้าใจ ถ้าเราสามารถที่จะ ใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวเราได้ยิ่งดียิ่งมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย ถ้าหายหรือทุเลาได้มากก็จบเลย ไม่ต้องไปหาวิธีอื่นเพิ่ม ถ้ายังไม่หายยังไม่ทุเลาได้มากนะมันยังทรมานอยู่เราก็ใช้วิธีการอื่นๆที่มีอยู่ในโลกนี้เสริมเติมเต็มมันเข้าไป ที่ใช้แล้วรู้สึกสบาย นั่นแหละคือวิธีที่ถูกกัน นะเพราะว่า ชีวิตคนเนี่ยมันมันมีสองประเด็นหนึ่งไอ้ที่ถูกกันมันมันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตไอ้ที่สบายเนี่ยมันจะหายโรคไม่สบายแต่มันเพิ่มโรค นะอันที่สองในเรื่องของการพึ่งตน ถ้าเราพึ่งตนเองได้มันก็ดีที่สุด เป็นประโยชน์ที่สุด เอาแล้วถ้าเราพึ่งตัวเองไม่ได้มันก็จำนนมันก็ต้องพึ่งคนอื่นคนเราก็มีวิบากบางครั้งบางคราวก็พึ่งตัวเองไม่ได้นะก็จำเป็นต้องพึ่งคนอื่น นี่เป็นวิบากที่มีจริง เป็นสัจจะเช่นนั้น นะ มีจริงเช่นนั้นเป็นสัจจะเช่นนั้น นะ อ้าวอาจารย์ก็พูดหลักการใหญ่ๆของการดูแลสุขภาพไว้ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะได้ตอบคำถาม นะพี่น้องที่สงสัยกันนะมี ข้อคำถามใดก็ถามกันมาได้นะ ได้คำถามแรกก็คือ